วันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 นะคะ ขออภัยวันนี้แอบมาดึกๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะมารีวิวแนะนำเว็บไซต์หาคู่นะคะ เว็บไซต์หาคู่หาแฟนฝรั่งสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเดินสายฝอนะคะ หาแฟนฝรั่งหาสามีฝรั่งก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมใครมีคำถามทุกคำถามมีคำตอบคอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ พิมพ์มาตอบให้กับทุกคนได้ยินไหมคะคุณโยรดานะคะ ได้ยินไหมขึ้นมาให้พิมพ์ด้วยนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่ง เขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็แอดไลน์ดี pimja41 มาได้ วันนี้พิมพ์อยากจะมาค่ะ พิมพ์อยากจะมารีวิวแนะนำเว็บไซต์หาคู่สำหรับประเทศฟินแลนด์นะคะ ฟินแลนด์เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่า เป็นประเทศที่ดีที่สุดอีกประเทศหนึ่งทางแถบสแกนดิเนเวียนะคะ ไม่ว่าจะคุณไปใช้ชีวิตอยู่นะคะ แต่มันเสียอย่างเดียวแค่หนาวแค่นั้น แต่ก็คือคนที่นั่นก็โอเค ประเทศเขาโอเค เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะ ที่ UN นะคะ UN สำรวจมา แล้วก็คือเป็นประเทศที่มีการศึกษาที่ดีที่สุดของโลกเช่นกัน ดังนั้นนะคะ วันนี้ไม่พลาดนะคะที่พิมพ์จะมาเจาะลึกเว็บเดทหาคู่ของฟินแลนด์นะคะ ว่าอยากหาแฟนฝรั่งเราต้องไปสิงสถิตที่นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ เว็บที่พิมพ์พูดถึงนะคะมีสมาชิกประมาณ 270,000 คน นั่นหมายความว่าก็คือคนไม่ค่อยได้เล่นกันมากสักเท่าไหร่ แต่ก็คือเป็นเว็บที่ค่อนข้างที่จะ clean ก็คือสะอาดขาวสะอาด อันนี้นะคะพิมพ์จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ การเข้าเว็บไซต์นะคะ ตัวนี้เป็นเว็บไซต์นะคะ ไม่มีแอป ดังนั้นก็คือเราสามารถเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ นะคะ หรือว่าเราจะเล่นผ่านมือถือ แต่ต้องเป็นเข้าในโซนของเว็บไซต์นะคะ เว็บนี้นะคะก็คือ เป็นชื่อว่า deitti.net นะคะพิมพ์มีโอกาสได้เข้าไป เนื่องจากมันเป็นเว็บของฟินแลนด์ ดังนั้นภาษาในหน้าเว็บไซต์จะเป็นภาษาฟินแลนด์ หน้าที่ของเราก็คือกดคำว่า translate มันจะมี2 option นะคะ เมื่อเรากดเข้าเว็บไซต์นะคะ ด้านซ้ายจะเป็นภาษาฟินแลนด์ ด้านขวาจะเป็น translate นะคะ ให้เรากด translate ให้ขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เว็บนี้นะคะก็คือ เขาจะไม่มีการส่งคน match มาให้คุณ จะไม่มี matching เหมือนกับในหลายๆเว็บ ในหลายเว็บเวลาที่เราเข้าไปเล่นหรือว่าเข้าไปสมัครนี่ก็คือเขาจะส่งคน match มาให้คุณจากที่คุณนั้นตอบคำถามนู่นนี่นั่น แต่เว็บนี้ไม่ใช่นะคะ เว็บนี้นะพิมพ์ยอมรับเลยนะคะ ว่าข้อดีที่พิมพ์ไม่เคยเห็นจากที่อื่นเลยนะคะ จากที่อื่นเลยก็คือความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของคุณที่เขาเอามาเป็น number one number one คือสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ ที่คุณนั้นนะคะสามารถที่จะ โฟกัสในเรื่องนี้เพราะบางคนนั้นก็ไม่สะดวกที่คุณนั้นจะให้รูปของคุณโชว์เวลาที่เขามีการโปรโมทเว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่น แทบจะทุกเว็บนะ หากกรณีมีคนมาดึง มีคนมาเอาไปโปรโมทอะไรเนี้ย ก็อาจจะหากคุณอยู่ในเว็บพวกนั้น คุณอาจจะโผล่หน้าแหลมๆของคุณอยู่ในเว็บพวกนั้น แต่เว็บนี้เราสามารถที่จะซ่อนโปรไฟล์ของเราได้นะคะ ซ่อนโปรไฟล์ของเราได้แบบว่าไม่ให้ใครเห็นนะคะ หรือว่าคนที่เขาไม่ได้เป็นสมาชิกในเว็บ เวลาที่เขามาดูในเว็บไซต์เขาก็จะไม่สามารถที่จะเห็นรูปของคุณ แต่ในหลายเว็บหากกรณีที่เขาไม่ได้เป็นสมาชิก เว็บบางครั้งก็จะดึงในหลายรูปของในหลายคนมาโปรโมท ก็จะมีรูปของคุณ แต่ว่าเว็บนี้นะคะ คุณสามารถที่จะซ่อนไม่ให้เขาทำพวกนี้ได้นะคะ หรือว่าเราจะเห็นแค่ โพสต์ของคนที่เขาเสียค่าสมาชิกอะไรพวกนี้นะคะ เว็บนี้นะคะสามารถที่จะสมัครผ่าน Facebook ลิงก์ผ่าน Facebook ได้อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ว่าพิมพ์ไม่แนะนำนะคะหากใครที่อ่านคัมภีร์หาแฟนฝรั่งนะบอกว่าพิมพ์ไม่แนะนำนะคะ หรือว่าเราจะกรอกอีเมล เมื่อเรากรอกอีเมลสมัคร เราจำเป็นที่จะต้อง ใช้อีเมลที่ใช้งานได้ เพราะว่าอะไรเพราะเว็บนี้จำเป็นที่ต้องยืนยัน เขาจะส่งลิงก์ให้คุณทางอีเมลแล้วก็กดยืนยัน ซึ่งในเว็บนี้นะคะก็คือเราจำเป็นที่จะต้องใช้อีเมลที่ใช้งานได้ และเราก็คือสามารถที่จะ กดยืนยันได้ นั่นหมายความว่าคุณต้องรู้ password ของคุณในการเข้าอย่างที่พิมพ์บอกรีวิวไปในเว็บทวู เว็บรูวูพวกนั้นนะคะว่าคุณจำเป็นที่ต้องสร้างอีเมลต่างหาก แยกต่างหากในการหาแฟนฝรั่งหาสามีฝรั่งไม่ใช้ติดต่อกันเว็บ deitti.net นะคะก็คือเรานั้นสามารถที่จะ search แต่การ search นั้นมันก็มี limit อีกนะคะมันมี limit ในการ search แต่เราจำเป็นที่ต้องระบุการ search ของเราเพื่อที่จะเจาะก็คืออายุสถานที่อยู่หรือว่าในเหตุผลในการที่ เข้าเล่นเว็บไซต์ อันนี้คือข้อดีเพราะเรานั้นสามารถที่จะ search ในกรณีที่ว่าเฮ้ยเขามองหาความสัมพันธ์ long term relationship หรือเปล่า เพราะบางโปรไฟล์เขาไม่ลงเขาเวลาเรา search คำนี้มันจะไม่ขึ้นนะคะมันจะไม่ขึ้น หรือว่าเรานั้นจะสามารถ search ได้ว่า last login อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่ง ในหลายๆคนที่มาถามพิมพ์ว่าทำไมเวลาส่งข้อความไปหาผู้ชายแล้วผู้ชายไม่ตอบ คุณอาจจะไม่รู้ว่าผู้ชายนั้น login ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เพราะไม่ใช่ทุกคนนะที่เขาเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่เขาจะเข้าทุกวันนะคะ แต่เว็บนี้เราสามารถที่จะดูได้ว่าเขา login ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็โปรไฟล์ recent profile ก็คือโปรไฟล์ที่เพิ่งจะสมัครเข้ามา หรือว่าโปรไฟล์ที่มีการ edit นั่นหมายถึงว่าเขามี active นะคะ ก็คือสมาชิกยังใช้งานอยู่ มันทำให้เรานั้นสามารถที่จะส่งข้อความหรือว่าอะไรหาคนที่เขาแบบว่ายังเล่นอยู่ เพราะบางคนเขามาสมัครไว้เขาไม่เล่น แต่ก็คือเว็บไซต์เขาไม่ได้ delete โปรไฟล์ออกนะคะ นอกจากนี้นะคะก็คือ โปรไฟล์ที่น่าสนใจ นี่คือสำคัญนะ บางโปรไฟล์นะคะก็คือเขาจะเว็บไซต์เขาจะจับกลุ่มมาให้ในกลุ่มที่น่าสนใจนะคะ หากกรณีเราเล่นฟรีนะฟังให้ดีๆนะเปิดหูฟังให้ดีๆว่าหากกรณีเราเล่นฟรีในเว็บ deitti.net นะคะเราจะส่งเป็นรูปน่ารักน่ารักไปจีบเขานะคะรูปหัวใจรูปนิ้วโป้งรูปอะไรต่างๆนะคะเราส่งฟรีได้3ครั้งต่อวัน นะคะ3ครั้งต่อวันแต่หากเราเสียเงินเราส่งได้ตลอดนะคะแต่หากเราเล่นฟรีนั้นเราส่งได้แค่3ครั้งต่อวันแค่นั้นนอกจากนี้เราก็สามารถที่จะไปเห็นโปรไฟล์ที่น่าสนใจเราก็สามารถที่จะกดเป็น ชื่นชอบไปได้หรือว่าเราส่งข้อความหาเขาได้แนบภาพนะคะแล้วก็ ทำอักษรตัวเอียงตัวใหญ่ตัวหนาอะไรต่างนะคะให้กับเขาได้เรามาดูสมาชิกนะในการในเล่นเว็บ deitti.net นะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าพิมพ์จะแปะลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายนะคะว่าหากกรณีที่เราไม่เสียเงินนะเราก็ส่งข้อความหาเขาได้ นะคะ3ครั้งต่อวันหมายถึงว่าส่งข้อความนี่คือตัววิงวิงนะแต่ว่าหากกรณีที่เราส่งเป็นข้อความนะก็คือ conversation นะคะ10ครั้งต่อเดือนนั่นหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องส่งข้อมูล contact ของคุณให้กับผู้ชาย หากผู้ชายเข้ามาอ่านโปรไฟล์คุณหรือว่าอะไรต่างๆเขาสนใจเขาอาจจะมาติดต่อคุณเช่นให้อีเมล ให้ไลน์แต่พิมพ์ไม่แน่ใจนะไม่รู้นะว่าไลน์นี่จะเป็นไอเดียดีหรือเปล่านะคะแต่สิ่งสำคัญพิมพ์แนะนำว่าน่าจะเป็นอีเมลก่อนหรือว่าหากเขาให้ทั้งอีเมลหรือว่าให้ทั้งไลน์ก็ได้นะคะหากกรณีที่เราจะดึงผู้ชายออกมาคุยเพราะว่าในเดือนหนึ่งคุณสามารถส่งได้แค่10ครั้งเท่านั้นหากคุณจะเล่นฟรีนะนั่นหมายความว่าเราจะต้อง จี้เข้าจุดเลยว่าหากเขาอ่านโปรไฟล์ของเขาแล้วสนใจเขาตรงไหนแล้วก็แนบท้ายว่าเนื่องจากเราเป็นสมาชิกฟรีนู่นนี่นั่นนะคะ ส่งข้อความได้แค่10 conversation ต่อเดือน นั่นหมายความว่าหากคุณสนใจคุณติดต่อฉันผ่านนี่นี่นี่ก็คือเราก็สามารถดึงผู้ชายออกมาคุยข้างนอกได้ แต่มันมีข้อแต่ก่อนมากกว่านั้นก็คือว่าประวัติการคุยมันจะอยู่ได้แค่14วัน นะคะ14วันแค่นั้นนั่นหมายความว่าผู้ชายที่เราส่งข้อความหาเขานั้นก็ต้อง active พอสมควรที่จะเห็นข้อความเราแล้วก็ออกมาคุยข้างนอกนั่นหมายความว่าหน้าที่ของคุณต้องส่งข้อความยังไง ให้ผู้ชายสนใจคุณแล้วก็แนบ contact information ให้กับเขาเพื่อที่เขานั้นจะได้ออกมาคุยกับคุณข้างนอกนะคะเพราะอันนี้กรณีเล่นฟรีแต่หากกรณีที่เราเสียเงินนั้นก็คือเราก็ส่งข้อความได้ตลอดอะไรต่างๆนะคะส่งข้อความได้ตลอดส่งจีบได้ตลอดอะไรพวกนี้นะคะไม่จำกัด limit นะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างที่พิมพ์บอกในหลายๆครั้งนะว่าหากเว็บมันเล่นฟรีได้ให้เราเล่นฟรีก่อนนะอย่างเว็บ deitti.net นี่ก็เล่นฟรีได้เราก็เล่นไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปรีบร้อนเสียเงินเพราะบางคนเหมือนพิมพ์แนะนำรีวิวเว็บ two.com รูวูไปก็รีบกระโจนไปเสียเงินเลยคือพิมพ์ไม่แนะนำ เพราะอะไรเพราะหากเราไม่มีไอเดียในการเล่น เราเสียเงินไปแล้วมันก็จะเสียเงิน เพราะอย่างมีพี่คนหนึ่งบอกว่าแกเห็นในเว็บมันขึ้นว่า 745 พอแกจ่ายไปจริงๆ แล้วมันมาหักเพิ่มอีก 2,500 สรุปแล้วแกจ่ายไป 3,000 กว่าบาท นะคะจ่ายไปตอนพันกว่าบาทแล้วนี้มันก็เป็น auto renew membership นั่นหมายความว่าเมื่อใกล้จะถึงเดือนมันก็จะมาหักเงินคุณอีก คือคุณนั้นจำเป็นที่ต้องไป cancel auto renew นะคะ auto renew ซึ่งแกก็บอกว่า ก็บอกเตือนในหลายคน คืออย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าเล่นฟรีได้เล่นฟรีไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนที่จะเสียเงิน เพราะอะไร เพราะว่าก็คือเราสามารถที่จะเล่นได้ก็เล่นไปก่อนนะคะ ไม่ต้องเสียเงินก่อนนะคะ กระจายกันเล่นนะคะ เล่นที่นั่นที่นี่แต่เว็บนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่า 10 ข้อความต่อเดือนถือว่าน้อยนะ ดังนั้นเราจะยิงคำถาม ยิงอะไรไปยังไงที่มันจะทำให้ผู้ชายนั้น ออกมาคุยข้างนอกกับเราให้ได้เร็วมากที่สุด นี่คือข้อดีนะคะ นี่คือข้อดี เราจำเป็นที่ต้องอ่านโปรไฟล์ของเขา เราจะไปส่งแค่คำว่า hi hello nice to meet you ไม่ได้กิน พิมบอกเลยว่าไม่ได้กินในเว็บนี้ เพราะมันมี limit มากนะคะ ที่คุณจะส่งได้แค่ 10 ครั้งต่อเดือนแค่นั้น นั่นหมายความว่าหากคุณส่งแค่คำว่า hi ผู้ชายตอบก็ว่า hi นะคะ คุณตอบไปอีก nice to meet you นะคะ2 2ไปแล้วนะคะ2ต่อ 2 ไปแล้วก็เหลือ 8 เองนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องวางแผนกลยุทธ์การเล่นที่ดี อ่านข้อความของโปรไฟล์ผู้ชายก่อน มีข้อความมีโปรไฟล์อะไรน่าสนใจ เรายิงเข้าจุด ผู้ชายรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนใจอ่านโปรไฟล์ของเขา รูปเราดูดีนะ โปรไฟล์เราลง มีข้อมูล information ที่เขาสนใจนะคะ แล้วเราก็ส่ง ข้อมูลไปนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลการติดต่อไป ผู้ชายก็สนใจเขาก็จะมาติดต่อเราข้างนอก นี่คือมันทำให้เราดึงผู้ชายมาคุยข้างนอกได้เร็วที่สุด ฟินแลนด์เป็นประเทศที่น่าอยู่มากนะคะพิมบอกนะคะ แต่มันหนาว หนาวมากนะคะพิมมี Facebook 2 Facebook ใน Facebook หนึ่งนั้นมีคนในฟินแลนด์อยู่เยอะมากนะคะ ฟินแลนด์อยู่ติดกับเอสโตเนีย พี่สาวพิมพ์ไปอยู่ที่เอสโตเนีย1ปี แล้วก็คือเขาก็จะไปซื้ออาหารการกินที่ฟินแลนด์เพราะฟินแลนด์ผู้หญิงไทยอยู่เยอะมาก ฟินแลนด์เป็นอีกประเทศหนึ่งที่นิยมแต่งงานกับผู้หญิงไทยนะคะ แต่งงานกับผู้หญิงไทย เวลาคุณไปอยู่ที่ฟินแลนด์อย่างคุณรัตดาใช่ไหมนะคะ คุณรัตดาไปอยู่ที่ฟินแลนด์ ไปอยู่ที่ฟินแลนด์แล้วนี้ก็คือ ทางโรงเรียนเขานะ เหมือนเขาให้ความช่วยเหลือผู้อพยพนะคะเขาเรียกเราเป็นผู้อพยพนะคะ เข้าไปก็คือให้เรียนภาษาฟรีนู่นนี่นั่น แล้วก็คือสนับสนุนส่งเสริมให้แบบ ถ้าอยากเรียนนวดก็เรียนเป็นปีหนึ่งบอกการดำเนินธุรกิจอะไรต่างๆจบมาก็สามารถเปิดร้านได้ อย่างคุณรัตดาเขาก็เปิดร้านนวดนะคะพี่ไม่ได้เห็นแกมาสักพักแล้วนะคะ ดังนั้นนี่คือมันเป็นข้อดีของ ฟินแลนด์ประเทศฟินแลนด์นะคะอย่างที่บอกนะว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ควรมองนะคะที่ควรมองนะคะ พี่ปอปอใช่ไหมคนสวยปอปอไม่เห็นหน้าเลยนะ ไปไหนนะคะ คนนั้นก็คือมีแฟนคนฟินแลนด์นะหายไปเลยนะพี่ปอปอนะคะ โอเคใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะ ขึ้นมาได้ จ้าคุณแมงปอนะคะค่ะคุณกุลยาคุณแหม่มนะคะใครมีคำถามวันนี้มาดึกนะคะมาดึก พี่บอกเมื่อวานวันก่อนเมื่อวาน นะคะ คือหากใครที่ตามพิมพ์มาตลอดนะพิมพ์จะเข้าใจว่าพิมพ์นั้นค่อนข้างที่จะสนับสนุนให้พวกเรามีคุณธรรม มีคุณธรรมมีจริยธรรม เวลาที่คุณหาแฟนฝรั่งหรือว่าทำอะไรนะ เพราะหากเราไร้ซึ่งคุณธรรมหรือว่าจริยธรรมเราไปต่อกับชีวิตไม่ได้ เมื่อวานมีน้องคนหนึ่งมาถามหน้าโปรไฟล์ในไลน์ คือแฟนคือสามีนะคะ และทีนี้ก็มาเหมือนเอามาแชทกับฝรั่ง มีแฟนมีผัวมีสามีอยู่ที่บ้าน แต่มาแชทกับฝรั่ง เพื่ออะไร นะคะ หากพิมพ์ดาวจากเกมนะก็คือเพื่อเงินหาเงินมาเปย์ผัวไทย คือพิมพ์ไม่สนับสนุนนะ กงกรรมกงเกวียนนะพิมพ์บอกนะคะกงกรรมกงเกวียนไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะมันเห็นในชาตินี้นะ อะไรที่มันผิดศีลหรือว่าอะไรที่ไม่ควรทำอย่าทำนะคะอย่าทำเพราะคุณทำไปแล้วนะ คุณก็คือ กรรมมันตามมาสนองคุณแน่นอน พิมพ์ไม่โอเคนะพิมพ์บล็อกทิ้งเลยนะคะพิมพ์บล็อกทิ้งเลยคือพิมพ์ไม่โอเคกับการไร้คุณธรรมคือหากมีลูกมีผัวหากเราจะหาแฟนฝรั่งเราจะคุยกับเนี้ยเราสมควรที่จะเลิก ให้ขาดก่อนที่จะคิดจะเข้ามานะคะเพราะอย่างนี้มันถึงอาจทำให้ฝรั่งเขาดูถูกคนไทย เพราะบางคนนั้นก็หนีผัวมาเล่นอะไรต่างหาเงินไปเปย์ผัวนะคะผัวคนไทยบางคนก็เอาเมียมาให้เมียหาผัวฝรั่งเพื่อที่จะเมียหาเงินมาเปย์ผัวไทยนะคะ มีแบบ พวกไร้คุณธรรมแหน่หลายคนที่เกิดขึ้นนะคะจ้าคุณธานิกานะคะคุณสุชาดานะคะอย่าลืมไปเล่นกันนะเดี๋ยวพิมพ์จบจากไลฟ์พิมพ์จะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะคะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะพิมพ์ไม่สนับสนุนนะคะพิมพ์เกลียดมากนะ คะพูดถึง พวกนี้แล้วพิมพ์เกลียดมากพิมพ์ไม่ชอบนะคะ คนเราต้องมีคุณธรรมนะคะไม่ว่าเราจะเดินทางไหนนะคะต้องมีคุณธรรม ประจำใจประจำตัวนะคะ เล่นฟรีได้เล่นเสียเงินก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกนะคะ มีคนมาถามประเทศแอลจีเรียเป็นยังไงนะ แอลจีเรียนะคะเป็นประเทศเป็นหนึ่งในประเทศแอฟริกาใต้นะคะแอฟริกา นะคะเป็นหนึ่งในทวีปแอฟริกา แอลจีเรียนะพิมพ์เพิ่ง search ดูนะคะคือคุณจะคุยกับประเทศไหนนะพิมพ์บอกคุณนะคะว่าคุณลองพิมพ์ลงใน Google ดู ว่าประเทศเขายังไงแอลจีเรียนะคะเห็นในลงใน Google นะเพิ่งจะมีการก่อการร้ายหรือว่าอะไรต่างๆหากคุณไม่แคร์ว่าคุณจะไปหลบหลุมลูกระเบิดหรือว่าอะไรต่างๆคุณก็ นะคะคุยได้นะคะแต่ในหลายครั้งที่พิมพ์บอกนะคะว่าเวลาที่เราคุยกับประเทศไหนชาติไหนเราก็จำเป็นที่ต้องหาข้อมูลบ้างนะไม่ได้หลับหูหลับตาแชทมั่วซั่วนะคะหากเราหลับหูหลับตาแชทมั่วซั่วเราก็จะเสียเวลาการทำมาหากินของเรานะคะโดยไร้ประโยชน์นะคะ โดยไร้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะบางประเทศนะแค่ชื่อมันก็ไม่ผ่านแล้วนะคะ แค่ชื่อก็ไม่ผ่านแล้วดังนั้นนะคะต้องคิดหน่อยนะคะต้องคิดหน่อย ที่พิมพ์รีวิวเว็บวันไปนะคะเว็บนั้นไม่มีแอปนะให้เราเล่นผ่านเว็บไซต์ อย่างที่เคยคุยมานานแล้วนะคะว่าเวลาที่เราหาแฟนฝรั่งนะตอนนี้คอมพิวเตอร์มันราคาถูกๆนะคะไปผ่อนมาสักตัวหนึ่งนะคะเอามาไว้แชทกับฝรั่งเพราะอะไรเพราะว่าอย่างเว็บเนี้ย deitti.net เนี่ยเขาก็ไม่มีแอปนะคะเราจำเป็นที่ต้องเล่นผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าเล่นผ่านเว็บไซต์นะคะดังนั้นนะคะ หาคอมถูกๆมาไว้ตัวหนึ่งนะคะเอาไว้มาเล่นนะคะเมื่อก่อนตอนที่พิมพ์มาเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะไม่มีแอปนะสมัยนั้นนะคะก็จะเล่นผ่านเว็บไซต์ตลอดนะคะเล่นผ่านเว็บไซต์ตลอด มีคนเข้าไปสมัครทวูนะคะพี่พินทูสมัครทวูนะ พิมพ์แนะนำให้เล่นฟรีก่อนนะคะทวูมันเล่นฟรีได้ก็เล่นฟรีไปเหอะค่ะเล่นฟรีไปก่อน นะคะอันไหนที่มัน คือเราอย่าเพิ่งไปรีบร้อนเสียเงินนะคะทุกเว็บไซต์ที่พิมพ์แนะนำนะคะเล่นฟรีได้เล่นฟรีไปก่อนนะคะเล่นฟรีไปก่อนไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าหากกรณีที่เรารีบร้อนเสียเงินอะไรต่างๆเราไม่รู้ยังไม่รู้ไอเดียการเล่นหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะเสียเวลาเรานะคะ อย่าเพิ่งเสียเงินนะคะอย่าเพิ่งเสียเงิน
There's our baby.
แล้วนะคะ
Eyes open.
นะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะคะเดี๋ยวจะคุยประมาณ2 นาทีแล้วไปนะคะ นะคะ ใครมีคำถามขึ้นมาได้นะ เดี๋ยวพิมพ์ไปค่ะ เว็บเล่นฟรีได้เล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่งไปเสียเงิน นะคะ แนะนำไปสมัครกันนะ เว็บไหนที่พิมพ์แนะนำไปนะ อยากให้เพื่อนๆไปสมัครกันนะคะ เล่นให้ได้เยอะมากที่สุดนะคะ ได้คุยกับฟอสประเทศนู้นประเทศนี้นะคะ เราก็เก็บฟอร์มาใส่กระบุงเรานะไม่ต้องไปโฟกัสแค่คนเดียวมากเกินไปนะคะ เพราะโฟกัสแค่คนเดียวบางคนนะคะ คุยมา 4-5 ปี ผู้ชายไม่เคยโผล่หน้ามาหาเลย คือชีวิตเราไม่ได้ใช้ชีวิตในโลกออนไลน์นะคะ เราใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริง ดังนั้นหาผู้ชายไม่เคยคิดที่จะมาหาคุณนี่คือ ยากนะคะ พิมพ์พูดเลยนะคะ ยาก เพราะชีวิตนะ มันไม่ได้อยู่ออนไลน์นะ เราไม่ได้อยู่ออนไลน์ เราใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริง ดังนั้นบางคนนะคะ แชท สร้างความหวังลมๆแล้งๆให้กับเรา เราก็หวังไปเรื่อยนะคะ มีความสุขกับความหวังของเรา แต่ผู้ชายไม่เคยโผล่หน้ามาเลย แล้วก็ วันหนึ่งผู้ชายก็หายไปกับสายลมและแสงแดดนะคะ แปะไว้ในคำอธิบายนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะคะ พิมพ์รีวิวไปเยอะนะคะ จ้าคุณพิงค์นะคะ รีวิวไปหลายเว็บนะคะ เลือกดูนะคะ ว่าจะสมัครเว็บไหน ให้ฟังให้เอาไอเดียก่อนนะ ว่าเขาเล่นแบบไหนนะคะ เราจะได้รู้เพราะบางเว็บนั้น นะคะ คือมันไม่ใช่ทุกเว็บนะที่เราจะรู้วิธีการเล่นอะไรต่างๆเพราะว่าบางเว็บอย่างเว็บวันเนี่ยก็คือเขา ไม่มีฟังก์ชัน search เหมือนกับเว็บทั่วไปนะคะ หรือว่าบางเว็บนั้นเราจำเป็นต้องได้ไอเดีย เพราะก่อนที่พิมพ์จะสมัครเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะ เมื่อก่อนนะพิมพ์จะบอกว่าพิมพ์อ่านก่อนนะคะ อ่านก่อนว่าเว็บเป็นยังไง อ่านก่อนที่จะเข้าไปเล่น เพราะเราจะได้รู้ไอเดียการเล่น รู้ว่าเล่นแบบไหน บางคนกระโจนเข้าไปสมัครไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ แล้วเขาเล่นยังไงนะคะ ไม่รู้นะคะ อันนี้เราจะเสียเวลานะคะ เราจะเสียเวลา เพราะเราไม่รู้ไอเดียของการเล่นนะคะ เพราะแต่ละเว็บมันเล่นไม่เหมือนกัน บางเว็บมันมีช่องแชท บางเว็บมันมีไม่มี บางเว็บมันมีนู่นมันมีนี่ แม้ว่าเราจะเคยมีประสบการณ์การเล่นแต่ทุกเว็บมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ มันจะมีความแตกต่างกัน สิ่งสำคัญมากที่สุดนะ เวลาที่เข้าเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่พิมพ์จะบอกนะคะ ว่าให้ตอบคำถามเว็บไซต์ให้ได้มากที่สุด บางเว็บนะคะ เขาจะส่งข้อความมาให้คุณนะคะ ว่าแบบทดสอบ การกินอาหาร แบบทดสอบการ ใช้ชีวิตหรือว่าอะไรต่างๆ คือพวกนี้เขาจะเก็บข้อมูล record ของคุณมา แล้วก็จะส่งคน match มาให้คุณ กรณีที่เว็บนั้นทำ match นะคะ แต่เว็บนี้เว็บที่พิมพ์แนะนำ deitti.net เนี่ยเขาไม่มี match นะคะ ไม่มี match เราจำเป็นที่ต้อง search นะคะ ต้อง search เอง โอเคนะคะ เพื่อนวันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็ add ไลน์ไอดี pimja41 มาได้นะคะ จำไว้นะคะว่าพิมพ์ไม่ได้รับหาคู่นะคะไม่ได้รับหาคู่บางคน add มาให้หาคู่พิมพ์ไม่ได้หาคู่นะคะไม่ได้หาคู่นะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะ เขียนโปรไฟล์เขียนให้ดี เขียนให้ดีครั้งหนึ่งนะคะ เว็บที่พิมพ์รีวิวไปทั้งหมดคุณสามารถที่เข้าไปสมัคร เขียนโปรไฟล์ให้ดีหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปสมัคร ทุกๆเว็บนะคะที่พิมพ์แนะนำคุณเล่นเว็บนี้คุณได้ฝรั่งมาคุย1คน เล่นเว็บนั้นได้ฝรั่งมาคุย2คนนะคะ เราก็มาคัดคัดคัดนะคะ คัดคุยเพราะอะไรเพราะแต่ละเว็บฝรั่งไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็ไม่เล่นทุกเว็บนะคะ แต่เราบางครั้งดวงเราอาจจะเล่นเจออีกเว็บหนึ่งดวงเราอาจจะเล่นเจออีกเว็บหนึ่งนะคะนี่คือสำคัญที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องกระจายกำลังการเล่นนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะคะขออภัยมาดึกนะคะ ขอบคุณค่ะ